เอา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 ชนโอ้ยอันตรายอันตรายโอ้ยอันตราย โอ้ เกือบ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 โดนรถมอไซค์ชนเอาเมื่อกี้นี้โอ้ยสุดยอดมากตำรวจนะครับจราจรกลาง โอ้อันตรายมากครับเห็นเห็นแบบการทำงานแบบนี้นะครับทุกคน โอ้สุดเสียวนะครับสุดเสียวมากโอ้ นะสองคนนะครับ ดีไหม ยืนกันดักกันอยู่แบบนี้นะครับ อ่าเราก็เป็นผู้สังเกตการไปนะครับพลางๆไปทีนี้ก็ไลฟ์สดผ่าน เพจดิมใจที่ได้สู้แล้วสักพักหนึ่งนะครับ สลับเครื่องหน่อยสลับเครื่องหน่อย สวัสดีครับพี่สุเทพครับ คุณแปลกใจไหมครับว่าใบสั่งมีมีอยู่แต่แต่ เอานะครับอีกใบสั่งอันนึงนะครับที่เป็นปริ้นออกมานะครับที่ปริ้นออกมา เอาให้ประชาชนนะครับแต่ใบสั่งอยู่ในมือมีมีอีกนะไอ้ผู้ผู้กองคนนี้เห็นไหมครับมีสองอันนะครับเห็นไหม มันคือเครื่องอะไรครับ มีมีสองอันนะครับ มีสองอันให้ ให้เขียนนะครับใบสั่งนะครับใบสั่ง ระบบ พี ที เอ็ม แล้วก็ใบสั่งนะครับที่ อยู่ในมือนะครับเห็นไหม รถนะครับเขาก็บีบแต่แต่เขากลัวชนไม่ใช่อะไรหรอกครับการทำงานกันแบบนี้อ่ะผู้กอง อ่า น่าจะใหญ่สุดแล้วตรงนี้นะครับเพราะว่ามีสองคน เฟี้ยวๆนะครับสองคน ชุดตำรวจนะครับชุดตำรวจที่ออกมาใหม่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจสองนายนี่ทำไมอ่ามีมีชุดลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมเขาจะบอกเห็นไหมครับเขาจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคุณ อ่าเหยียบเหยียบเส้นทึบนะครับอย่างนี้เห็นไหม คุณเห็นลักษณะชุดเขาไหมครับทุกคน ชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบอ่าชุดใหม่ชุดใหม่นะครับของเจ้าที่ตำรวจทำไมแบบชุดแบบนี้ยังยังมีอยู่นะครับออกปฏิบัติหน้าที่นะครับยังมีอยู่นะครับแบบนี้นะ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ณ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกากับอีก สามสิบ นาทีนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นะมายืนดักกันอยู่แบบนี้ นานแล้วนะครับเพราะผมลงมาเนี่ยก็พอสมควรแล้ว นะ ยืนดักกันแบบนี้นะครับดูครับ กำลังคีย์ใบสั่งครับกำลังคีย์ใบสั่ง ง่ายเนาะ ด่านไม่ต้องนะครับ มีกลวยอยู่แค่นี้นะครับแต่กลวยอยู่ฝั่งนี้นะ ไม่ใช่อยู่อยู่ฝั่งถนนที่เขาโบกนะ คุณเห็นเขาว่ากล่าวตักเตือนไหมครับ คุณเห็นเขาว่ากล่าวตักเตือนไหมมาอยู่ตรงนี้นะครับ นะ ดูครับ คุณเห็นเขาเขาว่ากล่าวตักเตือนไหมครับนี่คือสิ่งที่ตำรวจเขาทำกันทุกวันนะครับ คุณเห็นไหมครับเขาว่ากล่าวตักเตือนไหมออกใบสั่งอย่างเดียว ไม่ใช่เบนซ์นะเมื่อกี้นี้เป็นนิสสันนะครับไม่ใช่เบนซ์ นี่ ง่ายเนาะเป็นนะครับเป็นระดับระดับถึงผู้กองนะครับพาลูกน้องนะครับมายืนกันอยู่แบบนี้นะครับ สุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมครับ อ่าหมดแล้วหมดแล้วเติมเติมเติมนะครับโอ้คุณคุณคิดดูครับว่าว่าใบจนหมดอ่ะเอาลองคิดดูว่าจะขนาดไหนครับ อ่าเติมนะครับหมดก็เติมนะครับเอากันทั้งวันเอากันแบบนี้นะครับ ประชาชนก็ตัวใครตัวมันนะครับทุกคน หมดก็เติม เอาต่อ ทำยังไงได้นะครับมาอยู่จุดนี้แล้ว นะย้ายมาอยู่จุดนี้แล้วก็ ก็คิดเอา <laughs> เออ